สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็ไปหาหน่อไม้นะคะ กูรูก็จะมาอัปเดตหน่อไม้ให้ดูนะคะ พี่น้องที่เราหา กลับมาแล้วก็ได้ขนาดนี้นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้กูรูล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง มันก็สวยงามอยู่นะคะ มีทั้งหน่อเล็กแล้วก็หน่อใหญ่เนาะ ที่เราไปหาบนเขาเนาะ ก็ได้มาเยอะพอสมควร เดี๋ยวกูรูก็จะต้มเนาะ เขาเรียกว่าหน่อไม้คายนะคะ หรือหน่อไม้ไร่เนาะ แต่นี่เราล้างแล้วก็ขัด ขัดมันด้วยนี่ค่ะ คายมันถึงออกหมดเลยนะคะพี่น้อง ขัดแล้วมันก็สวยงามเนาะ ตอนที่ไม่ขัดมันก็มีแต่คายมันเต็มเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ
จะต้มยำเนาะ
ใส่น้ำปู จะอร่อยมากนะคะ ยำหน่อไม้ไร่ใส่น้ำปูนะคะ ต้มเสร็จกูรูก็จะยำใส่น้ำปู แกงก็อร่อยนะคะ หน่อไม้ไร่เนี่ย ถ้าเราย่างปลาใส่ไปด้วยเนี่ย อร่อยมากเลย ค่ะ ก็มีทั้งหน่อเล็กหน่อใหญ่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะเอาหน่อไม้ใส่ปิ๊บก่อนนะคะพี่น้อง จะต้มหน่อไม้ก่อนนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ